กลุ่มคนตื่นธรรมไม่มีมานั่งลูบหัวกูจะเอากระโถนเนี่ยลูบกระบาลมึงให้ แต่อยากได้ต้นใหญ่
ฮะ แม่ถ้าซื้อรถซื้อเยอะลดให้ผมด้วยนะ
ได้ กระท้อน เขามีใหญ่ๆก็มีอาจารย์ออกลูก
กระท้อนเหรอครับ
กระท้อน
อ๋อนี่ต้นกระท้อนนะทุกคน
แต่จริงนะปรับที่ดินอ่ะถ้าเอาต้นไม้ไปลงไว้จะดี
ทุเรียน
ครับ
เนี่ยทุเรียนเอาไปลงไว้สิ
ต้นทุเรียนครับ
เราขวัญปลูกได้ไหมทุเรียน
อ๋อ
มันมีที่ลงได้เลยครับ
แต่มันก็ต้องมีคนเอาน้ำไปรดนะมันไม่มีมันก็จะ
โอ้ยแต่ดินดีอาจารย์ ใช่มี
ไม่ค่อยเข้าน้ำกัน
ปลูกไปก็
ไอ้พวกเนี้ยมันต้องรดน้ำบ่อยไหมพี่
ไม่ต้องครับ
ก็ปล่อยทิ้งไว้ได้เลย
ไม่ต้องปล่อยที่ได้
มะฮอกกานีอย่างเงี้ย
ไม้ป่าเนี่ย
มะฮอกกานีนี่ต้องรดบ่อยไหม
รถก็3 วันที4 วันที
ผมอยากจะเอามะฮอกกานีเป็นลงแล้วก็ ไม้สักทองอะนะไปลงได้ใช่ไหมแต่ว่าก็ต้องอาทิตย์หนึ่งรดกี่ครั้งอะ
ได้ อาทิตย์หนึ่งก็วันละครั้ง
อ๋อวันละ
อาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งได้นะโอเค
อาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งก็ได้ครับ
โอเคโอเค
ครับไม้ป่า
ได้เดี๋ยวมาอุดหนุนนะฮะ
ได้ครับได้
ครับขอบคุณครับ
ครับ
อันนี้ไม่ยมนะ
อันนี้ตะลิงปิงครับ
ลิงปิง
ถ้าอาทิตย์ไหน ครั้งโอ้ยจ้างรดน้ำก็ได้เนอะ
เออ
อาทิตย์ละครั้งเอง
ให้เขามาช่วยดูก็ได้
ใช่
ต้นกล้วย
ประมาณรดน้ำวันหนึ่ง300จบ
ใช่ ขอบคุณมากนะครับพี่แอนนาขอบคุณมากครับพี่ๆทุกคนแม่นัทขอบคุณนะครับป้าตุ่ม
เนี่ยปัดไม้สัก
โอ้สวยอ่ะนี่แหละ
ครับ
ต้นเท่าไหร่นะเนี่ย
ต้นละ25
ฮะ
โอ้
ทำไมถูกจัง
ถูกมาก
โคตรถูกเลย
อันนี้
ทุกคนไม้สักต้นละ25เอง
เนาะ
เออ
ไอใบอันนั้นต้นอะไร
แต่ว่ามันต้องใช้เวลากี่ปีกว่าจะโต
พูดมะเหมี่ยวครับ
เนี่ยชมพู่ก็ดีนะ
เดี๋ยวพูดมะเหมี่ยว
ชมพู่มะเหมี่ยว
ไอ้ไม้สัก
เต็มมันโตไวอยู่เนาะพี่เนาะ
โตไวโตไว
ไม้สักไอ้ต้นสักโตไวมะฮอกกานีก็โตไวเนาะ
โอ
มันก็ดีก็โตไวก็
อืม
้ดีจัง
บ้าอาจารย์อะตุกแป๊บเดียวกับวิ่งปู๊ดเลย
เนี่ยบ้านอาจารย์มี
ถ้าชอบไม้หอมๆก็
แล้วมันแผ่ไหมต้นไม้สักนี่มันแผ่ปะ
ใช่ใช่ใช่
กันเกาอะไรเนี่ยครับ
เงาเนาะ
กันเกา
แล้ว
มีกันเกา
ขายได้
เออให้ร่มเงาดีใช่ป่ะดีว่ะ
กันเกาอาจารย์อยากได้เป็นไม้ล้อมใหญ่ๆใช่
แล้วเอาไปขายได้ด้วย
มีครับ
หมายถึงว่าตัด
กันเกานั่นแหละเดี๋ยวพาจะไปดู
แบบว่า
หมายถึง
กันเกา
แต่ว่า
ไงนั่นน่ะ
อยากได้มาก
ถูกกฎหมายแล้วนะ
ทำขายใช่ทำได้
ถูกกฎหมายแล้วถูกกฎหมายแล้ว
กันเกาต้นเฟิร์นเหรอ
แต่มันต้องมีที่
มีที่ใช่
มันต้องมีที่ใหญ่ๆหน่อย
นี่อาจารย์บอกว่าให้ไปปลูกบนที่ดินอ่ะ
อ๋อนึกว่าต้นเฟิร์น
เราก็อยากว่าจะไปปลูกอยู่
เป็นใบ
อ๋อ ผักปลูกเหมือนเฟิร์นเหมือนเฟิร์นเลยอ่ะ
เออ
เหมือนคนแล้ว
ใช่
ผักโข
แล้วมันเอาไปปลูกเป็นไม้ประดับได้ไหม
ไม้ประดาษก็ได้มันมีไม้ประดาษก็มีทหาร
อืม
เพราะว่ามันเป็นอันนี้กิน
อ๋อแต่เขาจะอันนี้ไม่ได้เอาไปประดับเอาไป
ครับ
ใช่ครับ
แต่พยุงเนี่ยถูกกฎหมายแล้วถูกต้องไหม มีใช่ไหม พยุงนี่ก
น่าจะถูกกฎหมายครับเพราะว่าผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน
็ อ๋อแต่พยุงเนี่ยก็คือว่า โตไวไหม
โตไวครับ
ก็โตไวเหมือนกันเหรอครับ
โตไว
อืม
แล้วก็มีต้นจิกน้ำนี่ก็โตไวครับ
จิกน้ำเนี่ยจะ
อ๋อ
จะมี
ชอบ
ดอก
อาจารย์อยากได้ต้นใหญ่เหมือนกัน
ใช่ครับ
ไม้ล้อม
อืม
มีทุกอย่างเลยครับ
นี่เดี๋ยวเล็งให้อาจารย์นะต้นไม้ล้อมเนี่ยต้นที่เราพูดมาเนี่ยกันเกากับจิก
ครับ ครับ ใช่ใช่
อันนี้แหละที่อยากได้เป็นไม้ล้อม
ก็อยากได้ต้นอะไรไม้ล้อมถ้าเอาหลายๆต้นเนี่ยจะได้วิ่งเอารถเปล่าไปให้ครับ
หลายต้นเลยแหละน่าจะหลาย
อืม
ครับ
ต้นเลย
ของผมอ่ะเดี๋ยวคง เอาสักอ่ะห้าแล้วก็ พยุงห้าแล้วก็
เอาไปวันนี้เลยเหรอ
ยังถ้าจะมาเอาอ่ะแล้วก็ไอ้มะฮอกกานีห้า
ครับ
แต่ว่าของไม้ล้อมอาจารย์อะรถปิกอัพไม่น่าใส่ได้นะ
ใช่
เรียก
น่าจะต้องเป็นรถหกล้อใหญ่
ก็ถ้าใหญ่ๆเลย
มะนาวเลมอน
เพราะว่าอาจารย์อยากได้ใหญ่กว่านี้
ใหญ่กว่านี้ต้นไม้
แบบคนล้อมเลยคนโอบอ่ะ
ต้นไม้6 ล้อ
5-6 ล้อใช่
6 ล้อ
อาจารย์
แต่เรารู้ที่อยู่เนาะ
ไปไว้ตรงริม
ลงสวนที่จะทำใหม่หมดเลยที่จะถมดินอ่ะ
อ๋อ
อาจจะใช้ไม้ล้อมใหญ่ลงหมดเลย
นี่อาจารย์จะใช้ไม้ล้อมใหญ่นะไปลงตรงนั้น
เพราะว่าไม่งั้นมันไม่ทันปลูกไม่ทัน
อาจารย์ครับ
ก็พวกนี้ไปลง
อย่างนี้ต้นอะไรครับนี่
มะพร้าวอ่ะ
อ๋อจริงเหรออาจารย์
ใช่มะพร้าวมันแตกแบบนี้ไง
อ๋อเหรอฮะ
มันปลูกจากลูกไง
<laughs> ผมไม่เคยเห็นแบบอย่างนี้ไง อ๋อนี่คือมะพร้าวไอเราก็ว่าเขามาเพาะอะไรตรงนี้ในนี้หรือเปล่า
ครับ เฮ้ยนี่สวยนะพี่ตา
เออ
นี่อะไรวะเนี่ย เฮ้ยสวยอ่ะ อ๋อ
สวัสดีครับผม
เวลางามๆมาสวยไหมดูมันสวยเนี่ย
เป็นไม้ป่า
เฮ้ยอันนี้สวยว่ะ
ผมว่าจะดูมาฮอกกานีสักหน่อยนะ เออไม่รู้จักแต่ผมว่าคิดว่าเขาเอาต้นอะไรอ่ะมาเพาะในไอตัวกะลาไอตัวมะพร้าวหรือเปล่าจริงๆคิดอย่างนี้จริงๆนะ
นี่ไงมาฮอก
มะฮอกกานี
กานี
ต้นใหญ่ๆก็มีครับ
สวัสดีครับ
ใหญ่กว่านี้ก็มี
นี่เดี๋ยวผมจะเอามะฮอกกานีไปปลู
ใหญ่กว่านี้ก็มี
ใหญ่กว่านี้ก็มีปาด
กที
ใหญ่กว่านี้ไซส์ไหน
่
300 400ก็มี
อุ้ยได้นะ
300 400ก็มีแต่ต้นอย่างนั้นลงจะโตเร็ว
มีใหญ่ๆเลยครับ
ใช่
โตเลยครับต้นสัก
นี่มะฮอกกานีผมจะไปลงที่ผมซื้อที่ดินไว้ที่นี่นะที่เราขวัญนะ
เรา
เป็นไม้ป่า
เอออุ้ยดีอ่ะอันนี้ก็สวยเหมือนกัน
บ้านอาจารย์ปลูกอยู่5 ต้นมั้ง3 ต้น แต่ต้นใหญ่แล้ว
อาจารย์ไปปลูก
บ้านอาจารย์ก็มี
ที่บ้านอะไร
พอดีผมจะดูไม้พยุงไปลงไม้สักทองไปลงแล้วก็
ไม่เดี๋ยวจะถมดินไง ถมดินบ่อหลังบ้านไร่หนึ่งแล้วก็จะเอาต้นไม้ล้อมเนี่ยไปลง
ไม้มะฮอกกานีไปลง ที่สวนไอ้ที่ดินที่ผมไปซื้อที่เราขวัญมา
นะ เดี๋ยวสายขอบคุณมากเลยนะ
ครับอาจารย์
จ้า
ขอบคุณมากนะครับพี่
ครับสวัสดีครับ
ครับ อาจารย์ไปถ่ายรายการมาจ้าทุกคน เดี๋ยวลงสักพักหนึ่งเดี๋ยวจะไปแอร์ออคิดนะ
ไม่เอารอไม้ล้อมคุยกันละ
เดี๋ยวจะไปแอร์ออคิดเตรียมตัว ดูชมไลฟ์อาจารย์แล้วกันนะฮะ
พาไปเอาไม้ล้อม
โตไวอ๋อใช่ไหมพี่น้อยโตไวใช่ไหมโตไวเนาะ
ใช่ เหรอ ไม่มาเลยอ่ะหรือว่าเราต้องข้ามไปฝั่งนู้นเหรอ
โอเค
อ๋อโอเค
มันยูเทิร์นเหรอ
เอาผิดเหรอ
ใช่ L จะถึงแล้วมันจบแล้ว